มื้อนี้วัน มื้อนี้วันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน หกสี่ เสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกสี่ มื้อนี้ครูบา ครูบาเองก็ พร้อมกับครูบาหมูก็ได้ซื้อ สังคหะบ่ ที่ใส่สวดยอดมุกสี่เล่ม สี่เล่มจากร้านรัตนชัย สังฆภัณฑ์อยู่ตลาดใหญ่ อุบลเฮาเป็นเงิน สองพัน บาทเล่มละห้าร้อยบาท ก็ขอบุญกุศลนี้ขออำนาจของคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า คุณพระธรรมพระอรหันตุพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้า แล้วก็ท่านพญายมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าวเวสสุวรรณ ขอจงมาเป็นสักขีพยานในการ บริจาคปัจจัย ซื้อ หนังสือสังคหวัตถุ หนังสือสังคหวัตถุบ่แล้วก็หรือว่ายอดมุกมาถวายวัดบันตำแย่ของเฮา กับครูบาหมู เป็นเงิน สองพัน บาทออกกันไปแล้ว พันหนึ่ง ผู้ละพันออกกันผู้ละพัน เออสาธุ บาทนี้ หลังจากนี้ก็สิเอาให้ใหญ่วัดถวายหลวงปู่ถวายวัดเฮา ผู้ใดสิร่วมบุญก็ จังว่ากันไปอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าในเบื้องต้นออกกันไปแล้วผู้ละพัน ครูบาไปซื้อมาแล้ว ครูบาในฐานะใน ในที่นี้คือคือผมเอง คือผมหรือว่าอาตมาเองไปซื้อมาแล้วสี่เหลี่ยม ไปแต่สวดยอดมุก ก็อนุโมทนาสาธุโดยบุญกุศลนี้ ถ้าข้าพเจ้าและครูบาหมูยังบ่ถึงพระนิพพานชั้นใด เกิดภพใดชาติใดก็ให้ได้เกิดมาในพระพุทธศาสนาให้ เจริญโดยอายุวรรณะสุขะภาละประสบแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ จนกว่าจะถึงพระนิพพานในอนาคตกาลโดยเถิดสาธุ ขอให้ประสบแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ สาธุสาธุ